สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 17 นะครับ 17 ธันวาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะเช้าวันอังคารนะครับหุ้นดาวโจนส์ก็เป็นหุ้นจากสหรัฐอเมริกานะครับ ก็จะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็เช้าตี 4นะครับตี 4ตรงๆนะ ของเช้าวันอังคารนะครับก็ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอ่ะ เดี๋ยวเอาคนลงไปหน่อยครับ ครับตามนี้นะครับ มาชมกันได้เลยนะครับเช้านี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ1กับ2นะครับ3นะ1 2 3เน้นที่2กับ3นะครับ2 6 6 2 3 6 6 3 2 7 7 2 3 7 7 3 2 8 8 2 3 8 8 3 2 9 9 2 3 9 9 3นะครับ ส่วนตัวรองอีกตัวหนึ่ง1นะถ้า1มาจะอะไรครับ1661นะครับเอา1771นะครับ1771นะครับ แล้วคราวนี้ มากันไว้หน่อยนะพี่น้องนะ1221นะครับ2332นะครับนี่นะครับกันไว้นะ789นะครับเด่นนะ789นะครับตามนี้นะครับคนชอบไปนำไปใช้เราเน้นที่3เราก็ดูแต่3นะครับ นี่นะครับ เราชอบ1กับ2ก็ตามนี้นะครับใครชอบ1ก็เอา1มาใส่นะตรงนี้นะครับ3เป็นหลักนะ ครับ เอา ตรงนี้นะครับ คนชอบก็นำไปใช้นะครับ จดอะไรจดอะไร capture หน้าจอ capture นะครับประมาณนี้นะครับ จดเอานะจดเอานะครับ จดทันเนาะครับโอเคตามนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆนะครับวันนี้ก็มีตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะตี 4นะครับตี 4ตรงๆนะแวะเข้ามาดูนะครับใครนอนแล้วก็มาดูตอนเช้าเอาตามนี้ครับโชคดีครับสวัสดีครับ